สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชคนะครับ ช่องพญานาคให้โชคก็จะเป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดัง ของสำนักต่างๆนะครับหรือการวิเคราะห์สถิติหวย ในการออกแต่ละงวดนะครับ ว่า มีตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็เป็นวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หวยออกตรงกับ วันจันทร์นะครับ เรามาดูสถิติหวยกันนะครับ ถ้าถูกใจก็กดเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับสถิติหวยออกวันจันทร์นะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ เลขล่าง ก็คือออกหนึ่งครั้งก็มี ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง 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 เจ็ด สอง เก้า สาม หก สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด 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 เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด เก้า เก้า นะครับส่วนสถิติที่ออกสองครั้ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สาม เจ็ด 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 เก้า แปด หนึ่ง แปด หก นะครับ สองตัวล่างที่ออกสามครั้งครับก็มีห้า แปด นะครับแปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ส่วนที่ตัวที่ออกบ่อยที่สุดคือออกสี่ครั้งนะครับก็คือ เก้า เจ็ด นะครับ เลขนี้ แอดมินช่องก็ชอบนะครับ ชอบเจ็ดนะครับก็ถ้าสนใจก็ตามได้นะครับขอบคุณครับ